สวัสดีครับ วันนี้บีหรุซังก็มาลงครัวอีกแล้วนะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนี่ วันนี้เป็นวันแม่นะ นี่คุณนายแม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าคุณนายแม่ไม่ทำให้บีหรุซังกินแหละบีหรุซังทำกับข้าวให้คุณนายแม่กินเหมือนเดิมแหละ วันนี้นะบีหรุซังก็จะมีนี่ใช่ไหมปลาแซลมอน เป็นเมนูปลาแซลมอนนะ เมนูชีวจิต แล้วไม่รู้ทำยังไง เนื่องจากขี้เกียจทำใช่ไหมก็เลยซื้อผงนอมา นอเนี่ยอันนี้คือเขาเขียนว่า lemon and dill salmon tender and juicy นะก็คือแบบว่าจะมีแบบ เลมอนน้ำมะนาวแล้วมีน้ำฉ่ำๆนี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้บีหรุซังซื้อมาในราคา 1.39 ยูโรเท่านั้น ส่วนปลาแซลมอนบีหรุซังซื้อมาในราคา 2 กว่าๆแต่ว่าใช้4ชิ้นนะ4ชิ้น2แพ็คก็ประมาณ 5 กว่าๆนิดๆเกือบๆ6อ่ะตีซะ6แล้วกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกิน2คนกับคุณนายแม่ วิธีทำก็ง่ายมากเลย เขาก็เขียนวิธีทำไว้ข้างหลังแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นถุงพลาสติกให้ข้างบนเนี่ยส่วนมันจะเป็นถุงพลาสติกนะแล้วส่วนข้างล่างจะเป็นผงๆนะแล้วก็แค่เอาปลาแซลมอนนะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ ใส่ผงๆนี้เข้าไปแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ใส่เตาอบแค่นี้จบแล้ว ขั้นแรกนี่เขาบอกให้ warm เตาอบก่อนนะ อันนี้เขาบอกให้ warm เป็นแบบ มันมีแบบแฟนใช่ป่ะแบบเป็นพัดลมแบบดีไซน์ใช้แบบพัดลมแล้วกันหรือจะเป็นแบบเตาแก๊สก็ได้นะแต่นี้ใช้แบบพัดลมเขาบอกให้ warm 170 องศานะก็ตอนนี้ warm เตาอบข้างล่างนี้ก่อนนี่ เตาอบอยู่ข้างล่างนี้นี่ ก็ warm ไปตั้งตรงนี้ไปที่170 องศา ประมาณเอา แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอามาใส่อ่ะ เอาตรงไหนแม่ตัดซิ ถุงพลาสติกออกมา อันนั้นมันจะมีถุงพลาสติกอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะคลี่ออกมาคลี่ออกมา มีถุงพลาสติกอ่ะคลี่ออกมาอ่ะคลี่ อ่ะแกะสติกเกอร์มาละอ่ะแล้วก็คลี่ถุงมาอันนี้เก็บไว้นะสีฟ้าเก็บไว้มันจะเป็นที่รัด คลี่ถุงออกมาก็จะเป็นถุงพลาสติกใสๆอย่างนี้ เอากระดาษออกก่อนเดี๋ยวมันไหม้ นี่ แล้วก็เปิดมา แล้วก็เอา ปลาแซลมอนเนี่ย ปลาแซลมอนเนี่ยนะอันนี้ซื้อมาเป็นแบบ2แพ็คละ2ชิ้นนะชิ้นละ220 กรัมนะ ก็เขาบอกว่าถุงหนึ่งเนี่ยจะทำได้ประมาณครึ่งโล มีมีดจิ้ม
นี่เป็นถุงไม่เป็นถุง
เป็นถุง ขยี้เปิดฝาถุงออกมา นี่ฝาถุงอยู่ตรงนี้นี่อ่ะ แล้วก็เอาปลาแซลมอนใส่ลงไป ปลาแซลมอนใส่ลงไป อ่ะ ใส่เลยอ่ะ มือบีหรุซังเนี่ยนะไม่ต้องล้างหรอกเพิ่มความเค็มเนี่ยจะอร่อยมากถ้าเกิดไม่ล้างมือแล้วมือจะไม่เค็มมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อ่ะอีกถุงหนึ่ง แกะมา แล้วก็หยิบปลาใส่อ่ะ
เรียงให้ดี
เรียงให้ดีใช่อย่าให้มันซ้อนอย่าให้มันซ้อนกันเดี๋ยวมันจะ ผงไม่ทั่วถึงผงชูรสจะไม่ทั่วถึงแต่อันนี้เขาบอกว่ามันไม่มีผงชูรสนะ อ่ะต่อไปเราก็ ตัดซองที่เหลืออันนี้เพิ่งทิ้งอันนี้เก็บไว้ก่อน ตัดซองที่เหลือ ข้างล่างมันจะมีผง ชูรสเยอะๆอ่ะ ตัดขวางอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็เทลงไป ในซองให้หมดเลย เทลงไปในซองให้หมดเลย อันนี้แบบไร้ผงชูรสนะเขียนว่าไร้ผงชูรส
ไร้โซเดียมกลูตาเมต
แล้วก็เทไปให้หมดเลย โอเค นี่ แล้วเสร็จแล้วก็ กำปากถุงแล้วเขย่าเขย่าเขย่าคลุกเข้าหากัน เทไปหมดเลยไม่ต้องกลัวมันลดทีเดียวแล้วก็รีบๆเขย่าเขย่าคลุกเข้าหากัน ตรงนี้มันจะเป็นผงๆอยู่ก็เอาผงๆเนี้ย เกลี่ยๆให้มัน เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วเอากระดาษออกจากสติกเกอร์นี้ก่อนแกะกระดาษออกจากสติกเกอร์นี้ แล้ว ก็มัด
ไม่ให้มีลมป่ะ
ปากถุง ไม่ต้องให้มีลมมีลมป่องๆนี้ได้ไม่เป็นไร ก็มัดธรรมดาไม่ต้องป่องเหมือนลูกโป่งหรือว่าไม่ต้องสูญญากาศ
ไม่ธรรมดาเนี้ย
ใช่แล้วก็เอาใส่รูนี้ มันก็ดึงมาให้แน่น มันจะล็อกมันเอง ก็ เพื่อความเรียบร้อยอ่ะ
ต้องเจาะรูไหม
ไม่ต้องเจาะเราก็วางไว้ในถาดนี้เลย แล้วเราก็ เกลี่ยเกลี่ยพยายามเกลี่ยปลาให้มันนอนๆให้มันอย่าซ้อนๆกันอ่ะ
ให้มันแผ่แผ่กัน
อยู่ในถาดนี้แหละ
กิน
แล้วก็เปิดเตาอบแล้วก็เตาอบข้างล่างวันนี้เราใช้เตาอบข้างล่างเป็นแบบแฟร์แล้วเราก็ใส่มันเข้าไปในกลางเตาอบเลยนี่ตอนนี้เตาอบร้อนเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปแล้วก็ปิด แล้วเราก็รอ
กี่นาที
เขาบอกว่าให้รอ25 นาที แล้วนี่ คู่มือก็บอกให้รอ25 นาทีนะพอเดี๋ยว25 นาทีเราก็มาเอา ออกจากเตาอบแล้วก็กินได้เลยจบ เอาระหว่างที่รอไก่ที่รอปลาใกล้ๆจะสุกแล้วนะเราก็
จุดแรก
มาลวกผักก่อน ลวกผักจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากกินเท่าไหร่หรอกแต่ว่าใส่เพื่อประดับความสวยงามก็ผักแช่แข็งที่เหลือที่เคยทำในทุกคลิปนั่นแหละใส่เข้าไปแล้วก็ต้มน้ำ
เพื่อความประหยัดไฟต้มด้วยน้ำทอดกับน้ำ
แล้วก็ เทใส่ไปเฉยเลยอันนี้ไม่จุดเตาข้างล่างนะก็คือลวกผัก เอาผักมาแช่น้ำร้อนแค่นั้นแหละจบแล้ว แล้วเดี๋ยวพอมันได้ที่มันก็จะละลายเสร็จ ก็รอมันเป็นสักแป๊บหนึ่งอ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วอ่ะเราก็ปิดแก๊ส ปิดเตาก่อน แล้วก็ดึงมาอย่าใช้มือจับนะเพราะมันจะร้อนมาก ใช้ผ้าจับ ดึงมาเลยโอ้ดูถุงป่องมากโอ้ยมันช่างน่ากินเลยเช่นนี้
ปล่อยไว้ก่อน
อ่ะแล้วเสร็จแล้วก็ ถุงไม่ร้อนเอาถุงไม่ร้อนโอเคใช้ได้
จุกปะเนี่ย
สุกสิอุ้ยสุกสักขนาดนี้ มันต้องสุกประมาณนี้เพราะมันอบไงมันไม่ใช่แบบทอดหรือกริลอ่ะมันเริ่มหดๆละ อ่ะเริ่ม
ทำไมมันหดได้
ก็ อากาศมันออก อ่ะ แกะ กรรไกรที่นี่คมมาก ต้องตัด10 ทีกว่าจะขาด ไหนดูสิดูสิดูสิน่ากินไหมอ่ะตักมาสิตักมาสิตักมาสิอยากเห็น
อู้น่ากิน มันนุ่มน่าเคี้ยว
อย่าให้แตกนะ
อุ้ยอย่าบอกว่าอย่าให้แตกโดนร้อน
แตกเลย
แตก
ออกมันเป็นตอนๆมันไม่ออกเป็นก้อนๆแต่ก็โอเค
ต้องเอาทัพพีไอ้โป่งๆอะ แซะ
ค่อยๆค่อยๆแงะแงะมันออกมาอ่ะ
มันจะออก ถ้าช้อนมันต้องทัพพีหน้ากว้างกว่าตัวปลา
เนาะต้อง
กว่าชิ้นปลา
เอาได้เลยได้เลย คือว่ามันเล็กเกินไปนะ
ช้อนต้องเอาทัพพีโป่ง
อู้ยปลาเยอะปลาเยอะ ปลาแซลมอน ตอนนี้มันก็ เดือดไม่ให้เดือดสิก็คือ ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะผักเราก็เอาผักรินน้ำออกไปซะ แล้วเราก็เอา เฉพาะ เนื้อของมันเนี่ย ปะมันลงไป จริงๆน่าใช้จานใหญ่กว่านี้นะ ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ปะมันลงไปมั่วๆซั่วๆเนี่ย ตกก็เก็บใส่ มีที่นึงก็ปะมันลงไปเรื่อยๆมั่วๆซั่วๆไม่ต้องไปจัดจานสวยมากเพราะเดี๋ยวมันก็เข้าปากละ
กันตายกันตาย
เมนูกันตายถูกต้อง
เมนูกันตาย
อ่ะ แล้วก็กันตายได้อีกหนึ่งเมนูละ เป็นอย่างไรบ้าง นี่ปลาแซลมอนจูซี่ของบีหรุซัง กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ โอ้โห สุดยอดมาก
สีสันสวยงาม
โอ้โหดูซิมันช่างน่ากินอะไรชนิดนี้เนี่ยปลาแซลมอน เป็นตอนๆมีผงมีผักโอ้ยน่ากินจริงๆเลยจูซี่ปลาแซลมอนเนี่ยมี Lemon อีก ไม่ต้องปรุงเลยเพิ่มเลยนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการชิมนะ เราก็ตักมาชิมดูซิเราตักมาชิมนี่ เป็นตอนๆลองชิมแบบเพียวๆก่อนซิไม่ต้องมีข้าว ใช้ได้เลย มีรสเปรี้ยวๆจูซี่แบบอร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆตามด้วยผักต้ม
ตามด้วยน้ำนี่ อร่อยไหม
ฟินมาก ฟินมากคุณนายแม่เรากินซินี่เป็นอะไรยังไงบ้าง
ฝีมือลูกชาย
คุณนายแม่ทำไม่เป็น
ไม่เป็นแน่นอน
ถึงแม้เมนูนี้นะมันจะไม่10 นาทีแบบว่าที่บีหรุซังเคยบอกนะแต่มันก็เป็นเมนูหนึ่งที่มันทำง่าย และระหว่างทำก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นั่งรออยู่25 นาที ชิมซิชิมซิ
อื้อหือ
ยังไม่ให้อะไรกินเลยอื้อหือแล้ว เป็นไง ได้กลิ่นรสพริกไทยด้วยเหมือนเคี่ยวพริกไทยลงไปด้วยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอ่ะ
อืม อืม
ผงนออย่างเดียวเลยแบบขี้เกียจเป็นอาหารกันตายไปได้อีกหนึ่งมื้อ